นักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่นะครับเฝ้าระวังสถานการณ์โรคฝีดาษวานรหรือว่าฝีดาษลิงนะครับหลังพบผู้ป่วยเพิ่มในจังหวัดอีกสี่รายครับ นายแพทย์วรัญยูจำนงประสาทพรนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ครับเปิดเผยว่าจังหวัดเชียงใหม่พบผู้ป่วยโรคฝีดาษลิงสะสมแล้ว ยี่สิบหก รายนะครับซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้พบผู้ป่วยใหม่จำนวน สี่ ราย ส่วนใหญ่เป็นผู้ป่วยที่มีอายุระหว่าง ยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบเจ็ด ปี แต่ยังไม่พบผู้ที่เสียชีวิตนะครับซึ่งการติดเชื้อนั้นก็จะเกิดจากการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยโดยเฉพาะจุดที่มีผื่นตุ่มหรือว่าแผลโดยปัจจัยเสี่ยงหลักก็คือการสัมผัสเกี่ยวเนื่องกับการมีเพศสัมพันธ์แนบชิดหรือว่าการที่มีการสัมผัสกันใกล้ๆส่วนโอกาสรับเชื้อจากการพูดคุยใกล้ชิดเป็นระยะเวลานานนั้นเป็นไปได้ค่อนข้างต่ำครับ
ค่ะทั้งนี้ก็ขอให้ผู้ที่มีประวัติสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ที่อาจมีเชื้อฝีดาษวานรให้สังเกตอาการตนเองในช่วง ยี่สิบเอ็ด วัน หากมีผื่นตุ่มน้ำหรือตุ่มหนองตามร่างกาย โดยเฉพาะบริเวณอวัยวะเพศและรอบทวารหนัก มีไข้ปวดกล้ามเนื้ออ่อนเพลีย ต่อมน้ำเหลืองโตให้รีบพบแพทย์เพื่อวินิจฉัยนะคะ และหากมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรค หนึ่งสี่สองสอง หรือเพจ เฟซบุ๊ก สำนักงานสาธารณสุขสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ครับ